ครับ
หัว ตรงหน้า ระวัง วันนี้
ครับขณะนี้เจ้าพนักงาน โลกลับเปิดพระวิสูตร ผู้ขับกองผสมสั่งกองผสม ทำความเคารพ กองฐานเกียรติยศสั่งเหล่าทัพถวายความเคารพ ไทยวงเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ฐานบกฐานเรือฐานอากาศยิงปืน ใหญ่เฉลิมพระเกียรติ21 นัดอีกด้วยกัน อีกสักครู่นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเสด็จออกมุขท้องพระโรงหน้าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท หมู่ธงชัยเฉลิมพล โกยธงทำความเคารพ
กองทหารเกียรติยศ เรียก เอา
ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออก มุขท้องพระโรงหน้าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า บรรดาพระบรมวงศานุวงศ์ มีความปิติปราโมทย์ พ้นประมาณ ที่ได้รับพระราชทาน พระบรมราชวโรกาส ให้มาประชุมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล ในมหามงคลสมัย ที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ7 รอบ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สำนึกตระหนักเสมอมา ในพระราชจริยาวัตร ที่ทรงพระราชอุตสาหะ ปฏิบัติบำเพ็ญ ว่าการทั้งหลายทั้งปวง ก็เพื่อความเจริญร่มเย็น ของอาณาประชาราษฎร์ และความมั่นคงของประเทศชาติเป็นสำคัญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวง ผู้มีวาสนาอย่างยิ่ง ที่เกิดมา ในแผ่นดินไทย ภายใต้พระบุญญาธิการ จึงได้รับพระบารมีแผ่ ปกเกล้าปกกระหม่อม ให้มีความสุข ความเจริญ และมีเกียรติยศเป็นที่เชิดชู ซึ่งต่างสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณอยู่ทั่วหน้า ในมหามงคลสมัยพิเศษนี้ ข้าพระพุทธเจ้า จึงขอพระราชทานถวายสัตย์ปฏิญาว่า การใด ที่จะเป็นประโยชน์แก่ความผาสุกมั่นคง ของประเทศชาติและประชาชนแล้ว จักมุ่งมั่นปฏิบัติการนั้น จนเต็มกำลังความรู้ ความสามารถ เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยกตัญญูกตเวทิตาจิต และความจงรักภักดี กับขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระมหากษัตริย์ในอดีตทุกพระองค์ จงพร้อมกัน อภิบาล ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงสมบูรณ์ด้วยพลานามัย มีพระราชหฤทัยผ่องแผ้วปลอดพ้นจากเรื่องรบกวนกังวล มีพระราชประสงค์จำนงใด ขอจงสำเร็จสุภผล ดังพระราชหฤทัยจำนงทุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้กราบบังคมทูล ถวายพระพรชัยมงคลแทนพระบรมวงศานุวงศ์ เสร็จแล้วก็เสด็จไปทรงยืนเฝ้า ที่แถวหน้าพระบรมวงศานุวงศ์ บนพระที่นั่งจักรี จากนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี จะเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ แล้วก็จะกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคล แทนคณะรัฐมนตรี ข้าราชการทหารตำรวจพลเรือน และราษฎรทุกหมู่เหล่า
Before they will devote themselves completely to the court and the duties to His Majesty the King. Now His Excellency Prime Minister Miss Yingluck Shinawatra will open the receptacle containing fragrant flowers, candles and incense sticks as a gesture of offering to His Majesty the King, and she will then proceed to present
แล้วก็จะตามด้วยนายไพโรจน์วายุภาพนะครับ
the of felicitation Majesty the King
ท่านเป็นประธานศาลฎีกา
on behalf of the Cabinet, Minister
ก็จะเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
Her Majesty the Queen and members of the royal family are now taking their positions behind the royal seat at the front hall of Chakri Maha Prasat Royal Hall.
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ในนามของคณะรัฐมนตรี ข้าราชการฝ่ายพลเรือน ตำรวจ ทหาร และประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ขอพระราชทานกราบบังคมทูล พระกรุณา ทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ถึงความปลาบปลื้มปิติของปวงข้าพระพุทธเจ้า ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ในวันนี้ ข้าพุทธเจ้า และพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตระหนักดีว่า ชีวิตทุกวันนี้ เย็นศิระเพราะพระบริบาลโดยแท้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเป็นดวงประทีปและธงชัยนำชีวิตของข้าพระพุทธเจ้า และคนไทยทั้งแผ่นดิน การปฏิบัติตนเพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยความรู้รัก ความสามัคคี จึงเป็นมิ่งมงคล และเป็นความดีงาม ที่พึงยึดถือโดยไม่เว้นวาย นี้คือความรู้สึกอันมีอยู่ในหัวใจข้าพุทธเจ้า และพระสงฆ์นิกรคนไทยทุกคนอย่างแท้จริง ในอภิลักขิตมหามงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคมศกนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพ คุณพระศรีรัตนตรัย และเทวาดิเทพทั้งมวล ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ โปรดอภิบาลประทานพรชัยมงคล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสุขทุกทิวาราตรีกาล ปราศจากโลคาพาธและอุปัททะวันตรายทั้งปวง ขอบันดาลทะประสงค์ใด จงสลิดดัง หวังวรหฤทัย ดุจถวายชัย ชะโย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ครับต่อจากท่านนายกแล้วก็เป็น